เคยสงสัยไหมว่าทำไมทำอะไรเล็กๆ ทุกวัน มันถึงดีกว่าทุ่มสุดตัวแค่ครั้งเดียว หลายคนน่าจะเคยเจอตั้งเป้าไว้ใหญ่โตแต่กลับล้มเลิกกลางทางเพราะมันหนักเกินไปใช่ไหมล่ะ
การหักโหมนี่แหละครับที่ทำให้เราหมดไฟ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองดูล่ะ
ความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชั่วข้ามคืนนะ
แต่มันคือการค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเหมือนหยดน้ำเล็กๆ ในทุกวันนี่แหละ
นิสัยเล็กๆ พวกนี้แหละ คือตัวสร้างความสำเร็จเลย มาดูตัวอย่างกันดีกว่า อ่านวันละ5หน้า ดูเหมือนน้อยนะ แต่ลองคิดดูสิว่าปีหนึ่งจะได้ขนาดไหน
หรือออกกำลังกายแค่ 10 นาทีทุกวัน นานๆ ไปมันจะสร้างโมเมนตัมให้เราแบบไม่น่าเชื่อเลย
เบื้องหลังเรื่องนี้คือ หลักการที่ทรงพลังมากที่เรียกว่า พลังแห่งการทบต้น
ที่น่าสนใจคือผลลัพธ์มันไม่ได้แค่บวกเพิ่มนะ แต่มันกลับทวีคูณขึ้นไปอีก
หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ คือการทำซ้ำสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำหนักๆแค่ครั้งเดียว
แล้วพอเวลาผ่านไป หยดน้ำเล็กๆ ที่เราสะสมทุกวัน มันจะกลายเป็นอะไร
ใช่แล้วมันจะรวมกันเป็นทะเลแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาก
ไม่ต้องรอ การเดินทางที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นได้ด้วยหยดแรกของเราวันนี้เลย
แล้วหยดน้ำเล็กๆ หยดแรกที่จะเริ่มในวันนี้ คืออะไรดีล่ะ